มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก ผู้หลวงกิติพงศ์ ศุภฤดีเพชรพร้อมเจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลหนองบัวเจ้าที่ประจำศูนย์งานป้องกันได้ออกตรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของวาตภัยเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อม มีลมกันโชกนะครับและก็มีลูกเห็บตก ก็ดูจากภาพนะครับของจริงนะครับไม่ได้โม้ ไม่ได้เป็นสมรักนะครับของจริงนะครับ ขอบคุณผู้หลวงกิติพงศ์ นะศุภฤดีเพชร เป็นอย่างยิ่งนะครับที่นำทีมเข้ามาสำรวจในพื้นที่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ออกข่าวเนี่ย แต่ว่าการอยู่อ่ะ
ก็เก่ง
ออกข่าวเนี่ย
เป็นลูกซองที่เขาใส่
แต่ว่าการอยู่อ่ะ
ก็เก่ง